สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องการอ่านและเขียนแผนภูมิรูปภาพกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสอง ข้อที่ หนึ่ง คำชี้แจง อ่านข้อมูลจากตารางแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง ผู้ปกครองนักเรียนห้องใดมาประชุมมากที่สุดและจำนวนกี่คน ตอบ ผู้ปกครองนักเรียนชั้น ป สามทับห้า มาประชุมมากที่สุด จำนวน สี่สิบห้า คน ข้อที่ สอง ผู้ปกครองนักเรียนห้องใดมาประชุมน้อยที่สุดและจำนวนกี่คน ตอบ ผู้ปกครองชั้น ป สามทับสี่ มาประชุมน้อยที่สุด จำนวน สามสิบหก คน ข้อที่ สาม ผู้ปกครองนักเรียนห้องใดมาประชุมมากกว่า สี่สิบ คน ตอบ ผู้ปกครองชั้น ป สามทับสอง ป สามทับสาม และ ป สามทับห้า ข้อที่ สี่ ผู้ปกครองชั้น ป สามทับสอง มาประชุมมากกว่าหรือน้อยกว่าชั้น ป สามทับห้า กี่คน ตอบ ผู้ปกครองชั้น ป สามทับสอง มาประชุมน้อยกว่าชั้น ป สามทับห้า อยู่ สี่สิบห้า ลบ สี่สิบสาม เท่ากับ สอง คน ข้อที่ ห้า ถ้าผู้ปกครองชั้น ป สามทับหนึ่ง ขาดประชุม แปด คน ผู้ปกครองห้องนี้มีกี่คน ตอบ ผู้ปกครอง ป สามทับหนึ่ง มีจำนวน สามสิบเก้า บวก แปด เท่ากับ สี่สิบเจ็ด คน ข้อที่ หก ถ้าผู้ปกครองนักเรียนชั้น ป สาม มี สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีผู้ที่ขาดประชุมกี่คน ตอบ มีผู้ที่ขาดประชุม สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลบ สองร้อยสี่ เท่ากับ ยี่สิบสาม คน เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ร้านทีสปอร์ตขายรองเท้ากีฬาประเภทใดได้น้อยที่สุด และจำนวนกี่คู่ ตอบ ขายรองเท้าเทนนิสได้น้อยที่สุด จำนวน เก้าสิบห้า คู่ ข้อที่ สอง รองเท้ากีฬาประเภทใดขายได้มากที่สุดสองอันดับแรก ตอบ อันดับที่หนึ่งคือรองเท้าฟุตบอล และอันดับที่สองคือรองเท้าวิ่ง ข้อที่ สาม รองเท้ากีฬาประเภทใดขายได้น้อยกว่ารองเท้าฟิตเนส ตอบ รองเท้าเทนนิสและรองเท้าบาสเกตบอล ข้อที่ สี่ ร้านทีสปอร์ตขายรองเท้ากีฬาประเภทใดได้มากกว่า สองร้อย คู่ ตอบ รองเท้าวิ่ง รองเท้าฟิตเนส และรองเท้าฟุตบอล ข้อที่ ห้า รองเท้ากีฬาประเภทใดขายได้ใกล้เคียงกับรองเท้าวิ่งมากที่สุด ตอบ รองเท้าฟุตบอล ข้อที่ หก ถ้าร้านทีสปอร์ตขายรองเท้าเทนนิสได้น้อยกว่าเดือนก่อนหน้า สิบหก คู่ เดือนก่อนหน้าขายรองเท้าเทนนิสได้กี่คู่ ตอบ เดือนก่อนหน้าขายรองเท้าเทนนิสได้ เก้าสิบห้า บวก สิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คู่ ข้อที่ เจ็ด ถ้าตั้งเป้าหมายว่าเดือนหน้าต้องขายรองเท้าบาสเกตบอลให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ ในเดือนหน้าจะต้องขายได้เพิ่มอย่างน้อยกี่คู่ ตอบ ในเดือนหน้าจะต้องขายได้เพิ่มอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยสอง เท่ากับ สิบแปด คู่ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ถึง เจ็ดสิบห้า ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ข้อที่ สอง คำชี้แจง เขียนตารางแสดงข้อมูลที่กำหนดให้ ข้อที่ หนึ่ง ย่อย จำนวนนักเรียนชั้น ป สาม ที่เข้าค่ายประเภทต่างๆ ในช่วงปิดภาคเรียนมีดังนี้ จากข้อมูลมีค่ายผจญภัย ค่ายอาสาสมัคร ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายภาษาอังกฤษ และค่ายประดิษฐ์หุ่นยนต์ ตามข้อมูล ตามรอยขีดนะคะ ให้นักเรียนนำข้อมูลดังกล่าว มาสร้างเป็นตารางทางเดียว ให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ สอง เขียนตารางแสดงข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดให้ แผนภูมิรูปภาพที่กำหนดให้ มีชื่อว่าจำนวนนักเรียนชั้น ป สาม ที่บริจาคสิ่งของในโครงการพี่ช่วยน้อง โดยกำหนดให้รูปสิ่งของหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนที่บริจาค แปด คน ให้นักเรียนนำข้อมูลนี้มาเขียนเป็นตารางทางเดียวให้ถูกต้องค่ะ